ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่ สิบสาม เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง จงได้รับแรงบันดาลใจจากการใกล้เสด็จกลับมาของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สองเธสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด และจะทรงให้ท่านที่รับความยากลำบากนั้นได้รับความบรรเทาด้วยกันกับเรา เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปรากฏจากสวรรค์ พร้อมกับหมู่ทูตสวรรค์ผู้มีฤทธิ์ของพระองค์ สองเธสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด พี่น้องคะ หลายคนไม่ตระหนักว่าพระเยซูกำลังจะเสด็จกลับมา คุณสามารถบอกได้จากวิธีที่พวกเขาดำเนินชีวิต พวกเขาใช้ชีวิตทุกวันทำสิ่งที่พวกเขาพอใจ ไม่ว่าพวกเขาจะตระหนักหรือไม่ก็ตาม พระเยซูกำลังเสด็จมาอีกครั้ง พระองค์กล่าวว่า พระองค์จะกลับมา และสิ่งนี้ใกล้เข้ามามากกว่าเดิม โอ้ฉันกำลังเฝ้ารอวันนั้นอยู่ จะเป็นวันเช่นไรนะ คุณพร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาของพระองค์หรือไม่ หรือพระองค์จะเสด็จกลับมาพบว่าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณควรจะทำ เหมือนกับที่ครูให้การบ้านนักเรียนในวันก่อน และมาที่ชั้นเรียนในวันรุ่งขึ้น เพื่อขอการบ้าน คนที่ทำจะมีความสุขที่ได้พบครู ส่วนคนอื่นหวังว่าครูจะลืมหรือไม่มาสอน พระคัมภีร์กล่าวไว้ในพระธรรมสองเธสะโลนิกาบทที่หนึ่ง ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบว่า ด้วยเปลวเพลิงพระองค์จะทรงลงโทษสนองคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า และคนที่ไม่ดำเนินชีวิตตามข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คนเหล่านั้นจะได้รับโทษอันเป็นความพินาศนิรันดร์และพรากจากพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจากพระสิริแห่งพระกำลังของพระองค์ ในวันนั้นที่พระองค์จะเสด็จมาเพื่อรับพระเกียรติท่ามกลางธรรมิกชนของพระองค์ และเพื่อเป็นที่อัศจรรย์ใจในท่ามกลางผู้ที่เชื่อทุกคน รวมทั้งพวกท่าน เพราะท่านก็ได้เชื่อคำพยานของเรา สองเธสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อที่แปดได้เปิดเผยไว้นะคะ พี่น้องคะ เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา พระองค์จะทรงชื่นชมในตัวเราที่รักการเสด็จมาของพระองค์ นี่หมายความว่า พระสิริของพระองค์จะถูกเห็นในตัวเราแต่ละคน คนที่ได้เห็นเมื่อเรากล่าวว่าพระคริสต์อยู่ในเราตอนนี้ จะเห็นพระสิริของพระองค์ในตัวเรา และยอมรับสิ่งนี้เป็นความจริง ทันใดนั้นเราจะได้ถูกยกขึ้นสู่พระสิริ เราแต่ละคนมีแสงสว่างจ้า และพวกเขาจะชื่นชมพระเยซูในตัวเรา และในหมู่พวกเรา วันนั้นจะมาถึงในไม่ช้า พระเยซูตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ห้า ข้อที่สิบหกว่า ทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ พระองค์ไม่ได้แค่บอกให้เราส่องสว่างเท่านั้น แต่ให้ส่องสว่างอย่างเจิดจ้าด้วย พระองค์ทรงทำให้เราเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติ และทรงต้องการให้เราทำให้คนอื่นเป็นความสว่างด้วย พระองค์ต้องการให้เรานำชีวิตและความชื่นชมยินดีไปสู่พวกเขาขณะที่เราเข้าถึงพวกเขาด้วยข่าวประเสริฐ ในตอนนี้ สรรเสริญพระเจ้า ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันกำลังเดินอย่างคู่ควรกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยการทำให้พระองค์พอพระทัยในทุกสิ่ง ขณะที่ฉันเฝ้ารอการเสด็จกลับมาของพระองค์ ด้วยความชื่นชมยินดี ฉันเกิดผลแห่งความชอบธรรม ด้วยการทำให้ชีวิตของชายหญิงในโลกของฉัน มีความหมาย ความเชื่อของฉันมีประสิทธิผลและได้ผล ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการ เพื่อพระสิริแห่งพระนามของพระองค์ อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า พระองค์กล่าวว่าเราเป็นความสว่างของโลกนี้ และพระองค์นั้นปรารถนาให้เราที่จะมีชีวิต เพื่อให้ผู้อื่นได้รับความสว่างด้วย พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าเร้าใจ ให้เราเตรียมตัวให้พร้อมในการเสด็จกลับมาของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง โดยการมีชีวิตอย่างที่พระเจ้าทรงบอกว่าเราเป็น เราเป็นความสว่างของโลกนี้ และเราเป็นตัวแทนของพระองค์ เพื่อจะประกาศความสว่างของพระองค์ออกไปในที่ที่มืดมิด และเรากำลังใช้ชีวิตอย่างนั้นอยู่ ฉะนั้นวันนี้เมื่อเราทำงานที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่กับใคร ขอให้เราตระหนักว่าเราเป็นตัวแทนของพระเจ้า เพื่อจะทำให้เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าใกล้จะเสด็จกลับมา ให้เขารู้ว่าความรอดเป็นของเขาในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์